โอ้มาดูพี่ฟ้า control เองเลย โอ้ขับเองเลยเหรอ ป้าบริษัทอะไรเนาะเนี่ย <laughs> พี่ฟ้าเบิ้ลเองเลยฮะ เดี๋ยว
ไปอีกเหรอ
<laughs> โอ้โห นี่ control เองเลยเบิ้ลเองพี่ฟ้านะพี่ฟ้า โอ้ ยาวเลยยาวเลย สุดยอด นี่ โอ้เท ทำเป็น ตะข่ายนะฮะแล้วก็เททับเลยเนาะ น่าจะ5คิวไม่น่าจะพอเนาะเพราะ ไม่พอหรอกต้อง10คิว ต้อง10คิวนะรถเดียวไม่พอนะฮะ อันนี้กี่คิวเนี่ยมากี่คิว5คิวไม่น่าพอเนาะ พอเหรอ อ๋อเขาสั่งมา5คิว
เจนเอามุม ให้มันทำ
พี่ฟ้าจัดเองเลยขับเองเลย ปล่อยปูนเอง
ครับจะเดินได้นะครับเดี๋ยวเดินหน้า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปรอแป๊บ
พี่พัดเอาเก้าอี้
ถามดูก่อนตอนนั้น มันไม่พอนะถ้ามา
ไม่เดี๋ยวให้ช่างป๊อปปาด
เอานิดไหม บี เอาแค่นี้เหรอ
ไม่ลงถึงขอบอยู่แล้วถึงขอบแล้วพี่พัดถึงขอบแล้ว
ถ้าถึงขอบต้องลง
ฮะ
ถึงขอบต้องลง
เบอร์เยอะมากนะพี่วันนี้
ลงอีกใช่ไหม
ยากมากเลย
ถึงขอบอ่ะ
ถึงขอบแต่ว่าแบบ slope นะ
นั่นเหมือนคนทำอยู่อ่ะ
เออ
เอาลงอีกนิดนึง มันไม่พออยู่แล้ว มานี่ด้วย
พอแล้วนะ
พ่อ
จะสำคัญ เดินหน้าเลยค่ะ
คนขับไม่รู้อยู่ไหน
แต่หนูไม่ขับเอง
เดี๋ยวผมขับให้ก็ได้
ขับได้เหรอ
สบายหนูขับรถพ่วงประจำ
โอ้โห ขับรถพ่วงได้ด้วยหมอฟ้า เดินหน้าเดินหน้า
ไหนอะคนขับอะ
ไปแล้วขึ้นแล้ว
ไปเลย
ขึ้นแล้วเอาไม่อันตรายเหรอครับตรงนั้น
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะ สู้ตาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง พอพอพอ มาสาวๆ น้องบียกรางมาต่อเร็ว
มีเก้าอี้ประจำตำแหน่งด้วยนะ
เก้าอี้ประจำตำแหน่งของหนูเอง
<laughs> สุดยอดเลยลุยลุยน่าดู
ยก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  นี่เองโอ้ยมันได้ไม่ลากมันได้มันแคบ
เอาใส่เลย เอาตรงไหน ไม่ตรงไม่ตรง
พี่พัดแล้วเดี๋ยวไปโกยไง เดี๋ยวหนูยิงไปแล้วพี่ไปโกยไปโน้น
เตรียมตัวโกยเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โกยเลยโกยเลย ยาวเลยยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย โกยหน่อยโกยหน่อย
โน้นเข้าโน้นแล้ว
โกยหน่อยโกยหน่อย
บอกให้พี่เขาใส่น้ำอีกได้ไหม แต่พี่ยังมีไม่ใส่เอง
อ้าว
ใส่แค่ไหนใส่แค่ไหน
โอ้โห ยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนอีก <laughs> ได้ด้วยเหรอ
พอไหมบีใส่เยอะป่ะ
พี่ใส่เยอะไหมพี่ดูให้หน่อย
ฮะ ใส่เยอะอยู่เขาบอกใส่เยอะอยู่
ยังไม่ไหลเลย ใส่อีกใส่อีก
โอ้ยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนอีกพี่ฟ้า พัญญาหมอปลานะฮะโอ้ยใจสู้จริง
เหมือนจะได้น้ำหน่อยเดียวเอง
เอายัง น้องบี น้องบีหมอว่าต้องตะแคงมาหน่อยเพราะแม่งเข้าต้นไม้ ตะแคงมาอีก ได้ไหมเอาแล้วนะ
ยูทูบเบอร์ตัวใหญ่ตัวเป้งของเรา คุณ SunitJo ประจำกกอกอีกท่านก็ มาน้องชายผมครับ
กางเกงเลอะหมดแล้วครับกางเกงเลอะหมดแล้ว อ้าวลุงพลอยู่นี่เองโหลุงพลเป็นแผนกฉาบ ลุงพลแผนกฉาบนะฮะ
ไปกันต่อ
โหนี่ไม่มีรองเท้าจะลงไปฉาบเด้อนั่นมันกัดเท้า โกยดีกว่าโกย
นี่เห็นแต่เบื้องหลังครับกินอ้วนแล้วตายครับ
กินอ้วนแล้วตายเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าทำงานติดแป้งมาหน่อยหนึ่งปูน
<laughs> อ๋อสร้างภาพเหรอ
ใกล้ชิดตลอดถ่ายทอดสดตล้อดนะครับขยันขันแข็งมากทั้งวัน
โอ
วิ่งลุยกับมอเตอร์ไซค์ 3,000 ซีซี กินอ้วนจ่อยตาย
กินให้จ่อยตาย เพราะอะไรไม่มีจะกิน
วันนี้จะถ่าย
ใช่ไหมลุงขอบคุณทุกคนใช่ไหมลุง
นี่ยูทูบเบอร์อีกคนนะครับผม คนใกล้ชิดกับ
มีอะไรมีความเชื่อเยอะมาก
ลุงพลของเรา ป้าแตนนั่นเองเห็นแต่หลังเบื้องถ่ายเบื้องหลัง
อ๋อถ่ายเบื้องหลังใช่ไหม
ถ่ายเบื้องหลัง กี่ท่านแล้วนี่ไล่เลียงยูทูบเบอร์ทุกคนนะ
นี่ครับ ก็วันนี้น่าจะแล้วเสร็จนะฮะ
ก็ลุงพลป้าแตน family นะครับผมถ่ายเบื้องหลัง
ทำ จริงแล้วก็สวยเนาะ นะครับน่าจะทำตั้งนานแล้วเนาะ
ก็มาคุย
นี่ครับเปลี่ยนแปลงทุกวันนะสำหรับบ้านลุงพลป้าแตนเป็นการเทพื้นแบบเรียบง่ายนะฮะ
ครับไปหายูทูบเบอร์
control โดย แฟนหมอปลานะครับนี่ครับโอ้พี่น้ำฟ้านะฮะ
มาถ่ายหน่อยค่ะ
ถ่ายให้เพื่อนหน่อยค่ะ
เอามอบเงินให้
อะไรสดมาเอากล้องมาก็เจ้าก็รับตัวเอามา
โอ้แล้วผ่านช่องป้าเลยเนาะใช่ไหม
ผ่านช่องป้าแหละ
เบอร์นี้แหละมาโทรมาจากต่างประเทศนี่
หัวหน้าประจำทีมช่างยูทูบเบอร์เรา
จำชื่อแกไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
อะไร
ประเทศ
จือไม่ได้
งานเชื่อมงานช่าง
เหรอ
จัก
เมื่อกี้
ถ้าใครดู
ไหนดูให้
นี่เบอร์นี้จ้า
อ๋อเป็นเบอร์ต่างประเทศมันไม่มีชื่อ
จ้า
ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
ประเทศอะไรรู้ไหม ออสเตรเลีย
เหรอเอาดูดิ
ประเทศออสเตรเลีย
ออสเตรเลียใช่ไหมคะ
จากประเทศออสเตรเลียใช่
จ้า มอบ
จากคือช่องเมื่อกี้นะคะ ที่ผ่านย่าที่มา
จ้า
จากประเทศออสเตรเลียนะคะ คือย่าที่จำชื่อไม่ได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าดูไลฟ์สดตรงนี้อยู่
จ้า
ย่าที่มาถึงป้านะคะร่วมทำบุญใช่ไหมคะ
จ้า จ้ามาถึงแล้วจ้าทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นมาใหม่ 3,000 บาท
ร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะย่าที่
3,000 3 วัน
ผ่านย่าที่มา 3,000บาทค่ะ
แล้วก็ให้ย่าไปลำให้ด้วย
ขอให้ยาลำให้ด้วย
ให้ต่างหากแล้ว
ค่ะ อันนี้ดูอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าดูอยู่ก็นี่นะคะย่าที่นำมาให้แล้วนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้
ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะ จ้า เขาถูกหวย
สาธุสาธุนะครับ 3,000 บาทนะ ร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่กับป้าแตนลุงพลนะครับ <coughs> โอ้โห ไปเลยครับพี่ ขยับไม้ป่ะ
ไม่ต้องใช้รางแล้วนะ
เอามัน
เอามาปลดรางออกเลย
ข้างในเดียวครับข้างใน
ข้างในก็มี
อ๋อได้เอาไปถึงในเลยต้องใช้ไปถึงในนู่น ยาวถึงในเลย ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ YouTube ครับ นะฮะ กับการเทพื้นนะครับหน้าบ้านลุงพลครับเป็นการเทแบบเรียบง่ายนะฮะโดย ดินมันแข็งอยู่แล้วท่านตรงนี้นะฮะก็ใช้ลวดนะฮะรองแล้วก็ เทซีเมนต์ลงไปเลยนะฮะ นี่ครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับ